ก่อนอื่นก็ต้อง สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีวันอังคารนะคะ วันนี้วันอังคารเนาะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำ อะไรเล็กๆน้อยๆ เป็นอ่า จอยจะทำเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ภาษานอร์เวย์เขาเรียก julekalender นะคะ ก็เป็นเหมือนปฏิทินของขวัญอะไรประมาณนี้ละค่ะ ก็จะเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมถึงวันที่ยี่สิบสี่นะคะ จอยก็ไปหาซื้ออะไรแบบว่าเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนเนี่ย มีกระจุกกระจิกของแบบว่า คือทำให้น้องโซเฟียนะคะ ก็จะทำแบบว่าให้แบบ ให้น้องตื่นเต้นเล็กๆจะได้เปิดทุกเช้า ของเดือนธันวาคมนะคะ อันนี้ถุงมือจอยเอง นอกนั้นก็จะมีแบบเล็กๆน้อยๆให้น้องเปิดให้แบบว่า ตื่นเต้นตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้จะเป็นถุงที่เราจะมาใส่นะคะ จะคละคละกันไปนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ก็จะคละคละกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาแพ็คกันเลย จอยไม่บอกนะคะ ว่าจะใส่อะไรวันไหนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย นี่ จอยทำเสร็จจอยก็จะเอามาห้อยกับอันนี้นะคะ เห็นไหม จะเป็นอันนี้เหนือมาห้อยตรงฝาผนัง เดี๋ยวต้องทำให้เสร็จก่อนไปรับน้องโซเฟีย น้องโซเฟียเลิกเรียนบ่ายสอง ต้องทำให้เสร็จก่อนนะคะ ก็เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ จอยจะไม่บอกว่าอันไหนของวันไหนนะคะ ทุกคนจะได้แบบ ลุ้นไปพร้อมๆกันวันที่น้องโซเฟียเปิดในทุกๆวันนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ชิ้นหนึ่งก็จะประมาณ ยี่สิบสามสิบโครนอะไรประมาณนี้นะคะ ครบยังสอง อันนี้สองอันนี้ก็ สองอันนี้จะเป็นแบบ อันใหญ่เพราะว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาจะเป็นวันเกิดของน้องนะคะเจ้าก็จะซื้อกล่องใหญ่หน่อยจะแบบราคาแพงหน่อยอะไรเงี้ยก็จะแบบ เนาะให้น้องตื่นเต้นในวันที่สำคัญของน้องอีกวันหนึ่งนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวานะคะ ก็จะแบบ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนอันนี้อะไรรู้ไหมอันนี้จะเป็นของน้องแจ็คกี้นะคะ อันนี้จะแบบสำเร็จมาเลยเนาะเขาทำสำเร็จมาเลยอันเนี้ย ก็จะเปิดให้น้องแจ็คกี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาถึงวันที่ยี่สิบสี่เหมือนกันนะคะทุกๆเช้านะคะเนี่ยจะเปิดให้เนาะอันนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโครนเลยนะคะเนี่ยของน้องแจ็คกี้อ่ะ วันนี้จอยไป ออกไปข้างนอกตั้งแต่เช้าเลยนะคะไปจะไปส่งน้องโซเฟียแปดโมงกว่าๆจอยไปออกไปแล้วก็ กลับมาบ้านแป๊บนึงแล้วก็ออกไปอีกไปหาซื้ออะไรให้มันครบเนาะอันนี้ก็ครบยัง สองสี่หกแปดสิบ สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองครบพอดีค่ะทุกคน ครบพอดี ของเนี่ยก็ทำให้เด็กเขาเห็นว่าเออเราให้ความสัมพันธ์กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราไม่ต้องจำเป็นต้องหาอะไรแพงๆให้เขาหรอกค่ะทุกคน ก็ทำให้เด็กๆมันไม่ เด็กๆจะได้ตื่นเต้นเนาะ เราก็รู้อยู่นะคะว่าลูกเราชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ หาอะไรที่เขาชอบอะค่ะ แต่ละบ้านเด็กๆชอบไม่เหมือนกันเนาะ อย่างจอยจอยก็รู้ว่าน้องเขาชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็จะมาติดวันนะคะ ติดเสร็จเราก็จะคละคละกันห้อยไป เราต้องรีบทำให้เสร็จเพราะตอนนี้เวลาใกล้จะได้ไปรับเขาแล้ว ทำให้เสร็จไว้ก่อนเดี๋ยวก็วันที่หนึ่งธันวาเขาถึงจะมีสิทธิ์เปิดได้นะคะเขาเปิดก่อนไม่ได้นะ นี่นะคะทุกคนก็จะทำแบบนี้นะคะแล้วก็ห้อยห้อยไปแล้วก็ติดหมายเลข ติดหมายเลขไปนะคะ นี่ ก็จะติดหมายเลขแบบนี้แล้วก็จะไปห้อยนะคะ เขาจะรู้ไหมเนาะว่าแม่ตั้งใจทำให้เขาขนาดนี้เนี่ย คงจะรู้อยู่หรอกน้องโซเฟียเขารู้เรื่อง นี่เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวไปห้อยกันเลย เดี๋ยวมารอลุ้นนะคะว่าจะเป็นอะไรเนาะ รอลุ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ เดี๋ยวจอยก็จะห้อยล่อตาล่อใจน้องไปก่อน น้องเห็นว่าโอ๊ยแม่อยากเปิดจังเลยอยากเปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ค่ะต้องเปิดวันที่หนึ่งธันวานะคะ เริ่มตั้งแต่หนึ่งธันวา นี่ ก็จะ ก็จะใส่ number ลงไปนะคะจอยก็จะคลาคลากันไปจอยยังไม่รู้เลยนะว่า ในนี้มีอะไรบ้างเพราะว่าจอยซื้อมาเยอะหลายอย่างนะคะ ก็ เอาไว้เป็นแบบเซอร์ไพรส์แล้วกันเนาะนี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพิเศษหน่อย เอาไว้ห้อยตรงนี้แล้วกัน พิเศษหน่อยจะ ตื่นเต้นไหมเนี่ยเราตอนเด็กๆไม่เห็นมีแบบนี้เลย นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเขาให้เขามาเลือกเอาเองว่าไหนไหนของวันที่หนึ่งไหนของวันที่สองอะไรอย่างเงี้ยจอยไม่ห้อยตามวันนะคะ ก็จะคละคละกันไปเพราะน้องโตแล้วเนาะ ก็ให้เขามาหาเอาเองว่าไหนวันที่หนึ่งวันที่สองอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นอะไรแบบเล็กๆน้อยๆเอาไว้ให้น้องตื่นเต้นเดือนธันวานะคะเดือนธันวาก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า เนาะมันต้องมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นทำกับเด็กกับ น้องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน เนี่ยเรายังหาไม่เจอเลยวันที่หนึ่งอยู่ไหน <laughs> อ๋อวันที่หนึ่งอยู่นี่ค่ะวันที่หนึ่งอยู่นี่นะคะ โอเคนะคะทุกคน ก็เป็นอะไรที่แม่ทำให้ลูกเนาะเล็กๆน้อยๆจะได้มีอะไรทำตอนเช้าจะได้แบบว่า ทุกเช้าตอนน้องเปิดของขวัญเสร็จน้องก็จะมาขอบคุณก็กอดกันหอมกันก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ก็คอยไปลุ้นกันวันที่หนึ่งธันวานะคะว่าน้องจะได้อะไรแต่ละในแต่ละวันเนาะจอยจะพยายามอัดคลิปในแต่ละวันว่าน้องได้อะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ